สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องโยเมียเมีย channel กันอีกแล้วจ้ะทุกคนก็หลังจากที่เมียโยก react อืม สอง stage แรกของรอบแรกที่เป็นรอบเพลงประจำตัววงเนาะซึ่งมี บี พี จี กับคุณแม่ไฮโยลินที่ได้แสดงไปใน อี พี หนึ่งเนาะตอนนี้ อี พี สอง Queendom ก็ให้เราดูอย่างเป็นทางการแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ผู้เข้าแข่งขันที่เหลือจะแสดงเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะทุกคนซึ่งลำดับการแสดงมีดังนี้ก็คือลำดับที่ห้าเป็นอูจูซอนยอเนาะซึ่งจริงๆแล้วอูจูซอนยอจะเป็นคนที่แสดงปิดนั่นเองนะทุกคนนั่นก็คือลำดับที่หกแต่เนื่องด้วยว่า Loona สมาชิกของ Loona เนี่ย ติดโควิด ติดโควิดแล้วก็ก็เลยไม่ไม่ได้ทำให้มาแข่งขันในรอบแรกรอบเพลงประจำวงเนาะก็เลยโดนตัดสิทธิ์ไปแต่ว่าดีที่ว่า Mnet ให้ Loona เนี่ยถ่ายซ่อมเพื่อที่จะมาแสดงเพื่อที่จะมาเปิดโชว์ให้เราดูเองจ้ะทุกคนว่า Loona เนี่ยเตรียมพร้อมกันเต็มที่ขนาดไหนนั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดู อ่าปิดท้ายของการแข่งขันรอบแรกก็คือของอูจูซอนยอนเองจ้ะทุกคน เป็นสิ่งเป็นวงหนึ่งที่ฉันแบบ คาดหวังอยู่เหมือนกันเพราะว่าฉันก็แอบเชียร์เล็กๆน้อยๆลงมาจาก บี พี จี เองจ้ะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าหนึ่งสองสาม เฮ้ย อย่า ดีดิดูคมความขน backup อะแล้วเทียบเคปเลอร์ เฮ้ยเสียดายว่ะ อาอูจูซอนยอที่ไปอ่านที่ไปเห็นเห็นผ่านๆมาอูจูซอนยอจะใช้ตัวนาฬิกาตัวนาฬิกาทรายตัวเนี้ยเดินเรื่อง นาฬิกาทรายสองสีด้วยพี่ซันออ แล้วแกดูความ ไม่อยากจะพูดว่าสไตลิสต์ Starship นี่มันเวอร์ ชุดส่งศิลปินว่าเวอร์แล้วดูชุดแดนเซอร์ค่ะชุดแดนเซอร์เวอร์กว่า โอ้ แก ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่านาฬิกาทรายตกแตกอ่ะ โอ้อีรูรีใช่อูจูซันยอเอาอีรูรีมานะจ๊ะทุกคน คือส่วนตัวคิดอยู่แล้วเราว่าอูจูต้องอีรูรีมาแน่เพราะว่าแบบถ้าพูดถึงอูจูอ่ะอีรูรีคือ ต้องขึ้นมาเพราะว่าเป็น เป็นเจ้าแม่เพลงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน โอ้เสียดายพี่โบนา บิวมาดีนะ บิวมาดีนะ อู้ข้างหลังสวยมาก ข้างหลังสวยมาก ฮะ โอ้โห choreograph ดีจังเลยแม่เอ้ย เนี่ย บิวดีท่อนเนี้ยบิวดีมาก เออ โอ้ ตอนแรกเคยเห็นท่านี้ใน teaser อ่ะ ฉันนึกว่าเอาเพลง Butterfly มา Butterfly ได้ถ้วยเยอะมากจากรายการเพลงเนาะ เพราะ Butterfly มันมีท่าประมาณนี้ด้วยอ่ะ โอ้เสียดายนาฬิกาน่ะ เราเรายังจองไฮโน้ต ไม่มีสั่นจ้า โอ้สนุกอ่ะ ใกล้ถึงท่อนไคลแม็กซ์ของเพลงละ โอ้ ไปจบข้างบนเลยอะโอ้ my god มัน impact มากเลยนะ มันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบ โอ้ยอึนซอจะลองแล้วลูก โชว์ดีมาก จบแล้วจากการ react เพลง อีรูดีเซตแรกของจูซันยอนนะ คือแบบโชว์ดีมาก คือแบบมันมีการเล่าเรื่องนะ แต่ว่าเมียโยกก็ไม่ได้เมียโยกก็ตีความไม่ค่อยออกหรอกแต่ว่าไปอ่านไปอ่านพวกแบบ thread ที่แบบตีความการแสดงของอูจูไว้บ้างแล้วเออ แบบที่เขารู้มาคือเหมือนใช้ตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องหลักเหมือนกันย้อนแบบเรื่องเวลาน่าจะเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่ไปอ่านมาเหมือนเขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องเวลาแบบอดีตอนาคตปัจจุบันอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะก็ทุกคนก็ไปหาอ่านกันได้นะตามทวิตเตอร์เนาะแต่ส่วนตัวรู้ว่าแบบ อูจูซอนยอทำเสร็จออกมาได้ดีมากรีมิกซ์เพลงดีมาก คือมีการไล่มีการไล่ระดับความตื่นเต้นในโชว์ เริ่มจากแรกๆที่จะแบบว่าเนิบๆ แล้วพอมา pre-hook อะโอ้โห มันเริ่มแบบตึ๊ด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 พออีรูดีอีรูดีดาปังแบบอืมตอนตอนนั้นคือแบบ เออ เป็นคนแล้วเป็นคนที่ชอบเพลงอีรูเรียตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังแล้ววะทุกคน แล้วมันดีมากทำออกมาดีมาก choreograph เอยตัว backup dancer เองเลยคือมันลงตัวมากในโชว์โชว์หนึ่งอะเออ แล้วคือยิ่งตอนจบมา โอ้ แล้วแบบเป็นเป็นเป็นวงเดียวมั้งที่ขึ้นไปจบข้างบน คือคุณแม่ไฮโอลินคือเริ่มตั้งข้างบนแล้วมาจบข้างล่าง แล้วทุกวงก็จบข้างล่างหมดเลย แต่อูจูซันยอไปจบข้างบนจ้ะ แล้วมันคือถ้าเป็นภาพรวมอะคือแบบมันมันโอ้โห มันสวยมากมัน impact มากอะทุกคน เออสุดยอดฉันแบบซึ้งๆแล้วฉันให้เลยจริงๆโอเค ต่อไปก็อาจจะไปดูของ Loona กันเนาะซึ่งเป็นแบบโอกาสดีๆมากที่ให้ Loona ได้ถ่ายการแสดงครั้งนี้อีกครั้งหนึงนะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าครั้ง Loona จะทำได้เต็มที่ขนาดไหน ซึ่งมันน่าเสียดายที่ Loona ไม่ได้แสดงศักยภาพมาในรอบนี้ ซึ่งรอบแรกเป็นรอบที่สำคัญมากอะทุกคน อืมเสียดายเหมือนกัน ก็ไปดูกันดีกว่าจ้า ซึ่ง Loona เอาเพลง Paint the Town มานะ ตอนแรกแอบคิดว่า Loona น่าจะเอาเพลง So What มาเนาะ แต่เอา Paint the Town มาเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่ง Paint the Town เนี่ยเป็นเพลงที่มีกระแสมากเหมือนกันเนาะเพลงของ Loona เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าหนึ่งสองสามไป ซึ่งแบบถ่ายในสตูดิโอแบบบ้าๆบอๆที่ไม่ได้เป็นสตูดิโอเดียวกับคนอื่นๆนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ขนมาทั้งวังเลยจ้า ไม่ได้เป่าเองใช่ไหมพี่ <laughs> เซลเซลหรือพี่เป่าเองวะ อ๋อ ไม่น่าจะอู้ เป็นแบบ ย้อนยุคเหรอ เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกสไตล์ไหนนะจำนึกไม่ออกแล้ว Are you ready for some action? เพลงนี้คือแบบมันกระแทกใจได้ดีมากเลยจริงๆ costume ดี อ่าฮะ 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 We don't stop until the sun goes up. เป็นเพลงที่สนุกมากจริงๆเพลงนี้คือแบบโอ้โหโคตรมัน We don't stop until the sun goes out. อู้ มาแล้วมาแล้วอู้ คนนี้นี่เอง ชื่ออะไรนะโอลิเวียเฮียปะ อู้ อู้มีต่อมีต่อไม่จบ ก็จบไปแล้วสำหรับอ่า Stage Paint the Town จาก Loona เนาะส่วนตัวมีความรู้สึกว่า เอ่อ คือเพลงอ่ะมันไม่ต้องใส่อะไรไปเยอะอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าตัวเพลงอ่ะคือมัน Impact มากๆอยู่แล้วเว้ยด้วยความแบบดนตรีเอยจังหวะเอยคือมันโคตร Impact มากๆอยู่แล้วในตัวเพลงอ่ะแต่ว่าอ่าสาวๆก็มีความแบบ เอา ดนตรีพื้นเมืองของชาวเกาหลีเนาะเป็นการผสมผสานกับเกาหลีแบบ <coughs> เสียงเป็นการผสมผสานกับของเกาหลีโบราณเนาะมาในเพลงก็มาทำให้ความรู้สึกมีความแปลกใหม่ใช่ไหมทุกคนก็แต่ว่า ท่าเต้นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเพราะเอาจริงๆคือแบบตัวเพลงเอยท่าเต้นเอยอะไรเงี้ยจังหวะดนตรีคือเพลงมัน impact มากๆอยู่แล้วเว้ยสำหรับเพลง Paint the Town อะซึ่งแทบไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลยอะมันก็แบบผังแบบมันกระแทกใจอยู่แล้วอะทุกคนเออแต่ว่าส่วนตัวแบบ โชว์บางท่อนอะ โชว์บางท่อนมันอาจจะแบบ ขัดขัดไปนิดนึงเนาะด้วยความที่แบบว่า stage ต่างจากคนอื่นนั่นแหละมันเลยทำให้ความรู้สึกของคนดูอะ ของของคนดูมีความแบบ เอ๊ะมันมีความแบบงงๆนิดนึงเนาะแบบมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ stage ต่างจากคนอื่นใช่ไหมเออพื้นที่มันต่างกันอะไรประมาณนี้เลยทำให้รู้สึกว่ามีความแปลกๆไปนิดนึงก็แต่ว่าสาวๆก็ทำได้ดีนะเรื่องการร้องก็ ก็ไม่มีที่ตินะเออตรงร้องไม่มีที่ติร้องสดได้ดีแต่ว่า เสียดายตรงที่เป็น high note คือมันแบบ มันเบาไปนิดนึงอ่ะเหมือนชูเหมือนด้วยความเต้นดุด้วยแหละ น้องน้องชูก็เลยแบบ แบบเบาเสียงลงมานิดนึงเพื่อเพื่อที่จะ keep เพื่อไม่ให้เสียงมันสั่นเนาะถ้าเสียงสั่นก็คือแบบเสียงสั่นเสียงหลงก็คือแบบแย่เลยอะท่อน high note อะเออแต่น้องก็ก็ save ตัวเองดีเนาะอืมก็ ก็เยี่ยมจ้าทุกคนทุกคนก็มีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับ เอ่อ stage รอบแรกของผู้เข้าแข่งขันทั้งหกกลุ่มนะจ๊ะทุกคนก็ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คือสามารถคอมเมนต์ได้นะซึ่งหยกเมียหยกก่อนบอกก่อนว่าคือแบบสิ่งที่เมียหยกพูดมาในคลิปนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวและความชอบความ เขาเรียกอะไรความชอบความเข้าใจของตัวเองเนาะก็ ฝากทุกคน มีอะไรที่อยากจะบอก เกี่ยวกับ รายละเอียดต่างๆในการแสดงของแต่ละวงบอกกับเมียหยกได้เนาะเมียหยกพร้อมรับฟังเมียหยกก็อยากรู้รายละเอียดต่างๆเหมือนกันของ บี บี จี เนี่ยเมียหยกก็แบบไปนั่งอ่านไล่ไล่เทรด Twitter อ่านนะว่าแบบโอเคแต่ละส่วนคือแบบสาวๆต้องการที่จะสื่ออะไรออกไปอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งการแข่งขันรอบนี้ก็ได้ผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแน่นอนผู้ที่คว้าที่หนึ่งไปก็คือ คุณแม่โยลินนะทุกคน คือแบบพีคมากคุณแม่โยลินคือแบบแล้วคือที่อะไรรู้ไหมคุณแม่โยลินได้คะแนนเต็มทุกช่อง หนึ่งหมื่นคะแนนคุณแม่ได้หนึ่งหมื่นเต็ม คุณเวอร์มากแต่ว่าคือแบบก็ก็จริงแหละคือแบบก็ stage ขนาดนั้นก็แบบ คือ stage มันเป็นอะไรที่สนุกมากแต่ของคุณแม่โยลินคือสนุกมากก็สมควรได้ที่หนึ่ง นั่นเองนะทุกคนที่หนึ่งคุณแม่โยลินแล้วที่สองอูจูซอนยอจ้า ก็สมควรลำดับที่ปะก็แบบลำดับก็สมควรตามนั้นนะคือแบบ มันชัดเจนมากอ่ะคืออันนี้คือแบบไม่ได้ bias เลยนะ คือแบบ ลำดับตำแหน่งที่ไล่มาคือมัน มันสมควรตามนั้นจริงๆอ่ะและลำดับที่สามก็คือ บี บี จี จ้า ซึ่ง บี บี จี เป็นอะไรที่แบบใครหลายๆคนแบบยกให้เป็น top ทรีของทุกรอบเลยนะหลังจากที่แบบเขาเรียกอะไรวะ บางคนที่ไปดูรวบล่วงหน้าดูมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่ล่วงหน้าดิ เขาเรียกอะไรวะคือ เอ็ม เอส จะมีให้ปล่อยให้ดูก่อนใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยเออแต่ละคนที่เข้าไปดูก็คือออกมาก็คือให้ top ทรีกันหมดเนาะก็ บี บี จี ก็ได้อันดับที่สามสำหรับรอบแรกไปอ่ะ อ่าที่สี่ก็คือ ใครวะ เหลือใคร <laughs> ที่สี่ก็คือ Kep1er นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ก็ รู้สึกว่า Kep1er เราพูดไปเยอะแล้วเนาะ <laughs> ไปที่ห้าเลยดีกว่าที่ห้าก็คือ Brave Girl นั่นเองนะทุกคนก็เอาจริงๆสำหรับเมียหยกอะเมียหยกให้ ถ้าจัดลำดับแบบ ถ้าเท่ากันได้อะเมียหยกให้ Kep1er กับ Brave Girl อะเท่ากันนะเออ หยกเมียหยกไม่ได้มีความรู้สึกว้าวสำหรับสองสองโชว์ขนาดนั้นนะแต่แบบ ไม่ได้ คือไม่ได้ว้าวไม่ได้แปลว่าไม่ชอบนะเออมันไม่ได้ว้าวคือมันแบบ โหเสียดายไอ้ว่ามันเนี้ยเออมันอีกนิดนึงอีกนิดนึงแบบประมาณเนี้ยเออ ก็มียกให้คะแนนเท่ากันนะส่วนลำดับที่สามลำดับที่หกก็คือก็ Loona ไปเพราะ Loona ไม่ได้แข่งเนาะคือแอบมีความกังวลว่า แบบมีความคิดผุดขึ้นมาว่า รอบนี้คือมันขึ้นว่า Loona ได้ที่หกแล้วถ้าสมมติรอบหน้า Loona ได้ที่หกอีก ก็ต้องออกใช่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะเพราะคือเขาก็ไม่เข้าใจว่าเอามาแข่งกันไว้ยังไงเนาะ แต่ นั่นแหละ เอาจริงๆ ถ้าอิงจากซีซั่นหนึ่งคือแทบไม่มีใครได้ที่หกซ้ำสองสองไม่ได้ไม่ได้ที่หกซ้ำสองสัปดาห์ติด ก็หวังว่าซีซั่นนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น ก็ไม่อยากให้ใครออก อยากให้ทุกคนแสดงศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดนะจ๊ะทุกคนก็นั่นแหละใครมีอะไรก็เม้นบอกกันได้เนาะ คลิปยาวมากวันนี้ <laughs> เป็นครั้งแรกที่ทำคลิปยาวขนาดนี้ในการ reaction ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันในการ Queendom ทุกคนด้วยนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับมีหยกด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย